เพิ่นว่าถั่วดินนี่มันให้โปรตีนสูง เฮาเฮ็ดอาหารนี่ถ้าปรุงด้วยถั่วดินนี่มันก็สิมีรสขึ้นจ้ะ
ชาวชุมชนหินผาฟ้าน้ำ ช่วยกันเก็บเกี่ยวถั่วลิสง ที่สวนผาภูมิพุทธ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวชุมชนหินผาฟ้าน้ำ ได้ร่วมกันเก็บเกี่ยวถั่วลิสง ซึ่งทางญาติธรรมได้ช่วยกันปลูกที่สวนแห่งใหม่ อยู่ในตัวอำเภอแก้งคร้อ สวนแห่งนี้มีผู้ใจบุญบริจาคให้ ชาวชุมชนจึงใช้เป็นสถานที่ปลูกถั่วลิสง และพืชผักผลไม้หลากหลายชนิด โดยมีคุณยายหนู และคุณยายเพียรพร เป็นผู้รับผิดชอบปลูกดูแลรักษา
ไปเฮ็ดอยู่อันที่ที่ที่ของเฮาส่วนกลางล่ะจ้ะเพราะว่าที่ที่หน้าเพิ่นบริจาคให้จ้ะ ที่อยู่ในตลาดจ้ะแก้งคร้อนะจ้ะ
ถั่วลิสงนับว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง และที่สำคัญเป็นพืชที่ปลูกดูแลรักษาง่าย ต้องการน้ำน้อย ชาวชุมชนต่างช่วยกันดูแลรักษา รดน้ำพรวนดิน จนได้ผลผลิตมาจำนวนหนึ่ง นำมาประกอบอาหารภายในชุมชน เหลือจากนั้นจะนำไปจำหน่ายจ่ายแจกให้กับพี่น้องหมู่บ้านใกล้เคียง
เราก็ พอมัน เราก็รดน้ำไปตาม คันยามแล้งเนาะ เว้นวันก็ได้ บัดนี้เอาคายข้าวหรือฝุ่นโรยเที่ยเดียวเท่านั้นล่ะ แล้วก็รดน้ำมันก็ขึ้นของมันเลย คราวเดียวหนึ่งเดือนเดียวกว่ากว่านี่ก็ได้เก็บแล้วค่ะ ฟังเทศน์ฟังสิกขามาสสมณะ แล้วก็พวกผู้เป็นผู้นำอยู่นี่เพิ่นก็สอนให้ทำล่ะ สอนไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปมันก็เข้าถึงจิตวิญญาณล่ะค่ะ งานเวลาสิมานั่งเว้านั่งหยังนี่ ว่ามันไร้สาระก็ เว้าไปเฮ็ดเวียกให้มันได้กินได้อยู่อยากได้ มันเหลือก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปคือเห็นนี่ล่ะ
การปลูกถั่วลิสงของชุมชนหินผาฟ้าน้ำ แม้ว่าจะได้ผลผลิตไม่มากนัก แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้น คือการเป็นชุมชนที่พึ่งตนเอง สร้างอาหารเพื่อมวลมนุษยชาติ เป็นแดนดินถิ่นพุทธ น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปฏิบัติอย่างได้ผลแท้จริง
มันก็ยังว่ามันเนาะ
จบข่าวจากหินผาฟ้าน้ำเจริญธรรม
เป็นหยังคือมันคืออายุก็หลายแล้วเป็นหยังจั่งมันแท้ซั้นเดะ ฉันว่า <chuckles> เดี๋ยวเบิ่งแต่ตาวันแหมจ้ะ ค่ำไวแท้ซั้นเดะ